ซ้ำหานี่ มาฟังเรื่องสละอี แม่ยายมีลาวเป็นหนี้พ่อเฒ่าสี ตั้งแต่ครั้งเดือน 4 จนมาฮอดมื้อนี้บ่ทันให้พ่อใหญ่สี ตีกันแล้วบัด แม่ยายมีลาวไปซื้อหมากมี บาทสีนำเฒ่าสี ขึ้นเด้อยายมี พ่อเฒ่าสีนั้นยืนซี้ แม่ยายมีขึ้นกกมี ส่วนสั้นในนั้นบ่มี ลาวนั้นนุ่งแต่สิ้นมี ก้าวขาเหยียบงานั้น ก้าวขาเหยียบงานี้ หาหมากมีหน่วยดี พ่อเฒ่าสียืนซี้ บ่พอวินาที สิ้นยายมีก็เลยขี่
สิยังหยังบ่ได้บาดนี่
พ่อเฒ่าสีเหลียวเห็น
เห็น
เอ็นขาเที่ยงที่ดี เอ็นนี่เอ็นขาเนี่ย ใน
เอ็นทางในหรือทางนอก
ทางโอ้ยแข็ง เห็นดำปี้แม่ยายมี แม่ยายมีเป้าลงจากกกมี กำปั้นตีพ่อเฒ่าสี เห็นแล้วตีสิ้นข่อยขี่ ส่วนว่าพ่อใหญ่สี เลยบ่ขายฮอดหมากมี เลยคุ้มสี แม่ยายมีอยู่ห่มมี
หัวหน้า คุ้มหยังก่อนบางหัน เขาบอกว่าสุภาพแต่เด็กน้อยแฮงหลายอยู่
นี่ สระอัวพร้อมบ่
สระอัว
ผมหมอลำย้อนหนีหนี
สระอัวได้ล่ะ
เออ คนไปดอก
บ่มีดีกรีสิตายสู่เพิ่น สีเสื้อต่างกันเหลือเกิน ต้องอำเภอใจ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 
อาจารย์ อาจารย์ เดี๋ยว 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 เซาซะก่อน อาจารย์ เซาซะก่อน อย่าฟ้าวเป่า อาจารย์ตีบ อย่าฟ้าวตีกลอง เซาซะก่อน
ใจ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  เออ เซาเต้า
เอาเซาแล้วเป็นหยังจะมาร้องดีๆ
ร้องได้จังนั้นเนาะ
โอ้ย ร้องบ่ได้ก็บ่บอก
น้องเอ้ย แต่ละคนน่ะร้องสารพันใส่ประเด็นเลยนะคะ ร้องสารพันประเด็นมันมีมารยาทตัวแตกตัวแตก เบิ่งนะคะ เบิ่งให้ถุงคำนางแตกเป็นตัวอย่างนะคะ สวัสดีค่ะคณะกรรมการ พวกดิฉัน คณะสารพันมาจากถุงคำนางแตก สิมาร้องสารพันเลยก่อน
ก่อนไหน
ก่อนแน่นอน ก่อนแน่นอน เออ คือบอกแล้วค่ะ
เอาก่อนไหน
สอยอมอเตอร์ไซค์ห้างค่ะ
มอเตอร์ไซค์ห้าง
คนละเนาะ
สั่นหมู่เขาเจ้าพาว่าลูกทุ่ง มึงสิว่าเพื่อชีวิตจังได๋หั่น
ว่าหลอกตัว
หลอกติ
หลอกเสร็จแล้ว